ทุกคนเพราะเราตั้งชื่อน้องว่ากุ้งสดเพราะน้องแบบว่า น้องกินทุกอย่างและน้องจะกินเราในบัดนี้เลยนะคะ บางทีก็ไปขโมยไก่เขามากินนะ บางทีก็ไปขโมยไก่เขามากิน กินแม้กระทั่งลำไยแล้วก็มัชเมลโล่ด้วยนะ น้องเป็น ตัวผู้นะคะ พันธุ์ ธรรมดาแต่ว่า กินได้ทุกอย่างไข่มุกก็กินนะคะ องุ่นก็กินรองเท้าก็กัดเกือบ ร้อยสี่ นั่น อานัน อนาถมาก อันนั่น นั่นสวัสดี ไปละ นั่น โอ้ยนั่นมันเบาะแส ไปหาตามล่าหาดีกว่า ชื่อนักสืบ